สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Blood Coach ที่จะมาตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการบริจาคเลือดครับ ท่านใดที่วางแผนจะเดินทางทำงานหรือว่าท่องเที่ยวโดยสารเครื่องบินทั้งในและต่างประเทศครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าก่อนและหลังการขึ้นเครื่องนั้นต้องงดบริจาคเลือดนะครับ โดยนักบินหรือลูกเรือและผู้โดยสารควรงดการบริจาคเลือดอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเดินทางนะครับ เพราะเนื่องจากขณะเดินทางโดยเครื่องบินจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความหนาแน่นของอากาศ ซึ่งจะทำให้ความดันโลหิตไม่คงที่ครับ อาจจะทำให้เกิดอาการหน้ามืดเป็นลมได้ครับ สำหรับการเดินทางที่ใช้ระยะเวลาน้อยกว่า ห้า ชั่วโมง ควรให้แพทย์พิจารณาเป็นรายบุคคล และกรณีหลังการเดินทาง ซึ่งมีความเสี่ยงในการติดเชื้อประจำถิ่น ก็ขอให้งดบริจาคเลือดเป็นเวลา สอง สัปดาห์ หรือตามระยะเวลาตามที่ประกาศให้ทราบโดยทั่วไปนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้บริจาคเลือด และผู้ป่วยที่รอรับเลือดอยู่นั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บลัดโดเนชั่นไทย ดอท คอม ครับ และกลับมาพบกับ Blood Coach ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ